สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะแนะนำรองเท้าลดแรงกระแทกแบบพิเศษ ซึ่งก็คือรองเท้า แอร์โพลี่ Premium Soft หรือรองเท้าโพลีนุ่มแบบพิเศษครับ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการลดแรงกระแทกในบ้าน จะทำให้ลดปวดเท้า ส้นเท้า หน้าเท้า หรืออุ้งเท้าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในตัวรองเท้ากันนะครับ คลินิกรักเท้า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับผู้ที่มีอาการปวดเท้า ส้นเท้า อุ้งเท้า หรือหน้าเท้านั้น หนึ่งในหลักสำคัญของการดูแลและรักษาก็คือการลดแรงกระแทกให้ได้มากที่สุด ทั้งในบ้านและนอกบ้านเลยนะครับ เพราะหากเรายังมีแรงกระแทกที่ยังสูงอยู่ อาจจะทำให้เราหายช้าลง หรือบาดเจ็บมากขึ้นก็เป็นไปได้เลยนะครับ และรองเท้าในอาคารนะครับที่สามารถลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ก็คือรองเท้า แอร์โพลี่ แบบ Premium Soft หรือนุ่มแบบพิเศษคู่นี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในตัวรองเท้าคู่นี้กันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของการรองรับแรงกระแทกกันดูนะครับ ซึ่งรองเท้าคู่นี้นะครับจะทำมาจากยางโพลียูรีเทนแบบพิเศษครับ ซึ่งสามารถสังเกตได้เลยนะครับว่าจะมีความหนาและรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพื้นรองเท้ากันดูนะครับ ในส่วนของตัวพื้นรองเท้านะครับ จะทำมาจากยางขรุขระ ซึ่งจะทำให้สามารถกันลื่นได้เป็นอย่างดีครับ และเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของรองเท้า แอร์โพลี่ คู่นี้นะครับ ซึ่งในส่วนของพื้นรองเท้าของรองเท้า แอร์โพลี่ แบบ Premium Soft คู่นี้นะครับ จะทำมาจากผ้าแบบพิเศษเลยครับ ซึ่งจะทำให้มีความนุ่มมาก และมีความลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ ทางรองเท้า แอร์โพลี่ คู่นี้ยังเสริมบริเวณที่อุ้งเท้าเล็กน้อย เพื่อกระจายน้ำหนักของเท้าของเราในขณะที่เราเดินครับ และเมื่อรวมกับยางโพลีแบบพิเศษ กับพื้นแบบพิเศษนั้น จะทำให้สามารถลดแรงกระแทกและมีความนุ่มมากเลยครับ ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้ลดอาการปวดเท้า ส้นเท้า หรือหน้าเท้าได้เป็นอย่างดีมากเลยครับ และรองเท้าคู่นี้นะครับ สามารถปรับระดับความกระชับของหน้าเท้า ซึ่งให้เหมาะกับสรีระเท้าของแต่ละบุคคลด้วยเลยนะครับ และเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการใส่กันเลยนะครับ สำหรับวิธีการสวมใส่ก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่ใส่เท้าของเราเข้าไปตัวในรองเท้าตามในคลิปเลยนะครับ และถ้าหากขนาดของเท้าของเราไม่เหมาะสม ก็สามารถปรับระดับความกระชับของหน้าเท้าตามในคลิปได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการปวดเท้า ส้นเท้า ข้อเท้า หรือบริเวณที่อุ้งเท้านั้น ลองใช้รองเท้า แอร์โพลี่ แบบ Premium Soft หรือนุ่มแบบพิเศษกันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าตามนี้ได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งด่วนโดยการใช้ Messenger สำหรับผู้ที่อยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลด้วยได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สวัสดีครับ